สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับเนาะ กะมื้อ
เยี่ยวใส่น้ำ
มื้อนี้ผมก็จะมาย้าย ไอ้หมูชุดนี้เนาะครับเนาะสิบสี่ตัวนี้ไปอยู่คอกฝั่งทางพุ่นเนาะครับเนาะ แล้วก็จะย้าย ชุดนั้นออกมาจากสิบ ไอ้สิบเอ็ดตัวนะครับเนาะก็มาย้ายมาคอกนี้นะครับเพื่อที่จะให้ ความแออัดนั้นน้อยลงเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับช่วงนี้ก็พายุเข้าอีกแล้วนะครับ นี่มันแออัดเกินไปเนาะครับนี่ยี่สิบ ยี่สิบสองตัวเนาะครับเนาะ สำหรับตัวนี้ก็สิบสองตัวนี่สิบสองตัวนี่ครับ คอกสี่คูณสี่นี่ก็ แออัดพอสมควรเนาะครับเนาะ ตัวนี้ ชุดนี้ก็จะออกไปประมาณสิ้นเดือนเนาะครับเนาะ ชุดผลออกไปเบิดแล้ว สิบแปดตัวออกไปหมดแล้วนะครับ ราคาตอนนี้ก็คือหกสิบสี่บาทเนาะครับพี่น้อง ตัวนี้น้ำหนักก็ล่อน้ำหนักให้มันได้ทุกตัวก่อนนะครับให้มันผ่านเก้าสิบ กิโลนะครับเนาะ จึงจะได้ราคา หกสิบสี่บาทเนาะครับ แล้วก็
บอกก้ามาทำอะไร
ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ทำให้มีสัตว์ ทำให้สัตว์มีพิษเนาะครับเนาะ หนีน้ำขึ้นมาอยู่ แถวน้ำขอกหมูเฮานะครับนี่ ตัวนี้เป็นตะขาบเนาะครับ ก็ระมัดระวังกันนำแน่นะครับพี่น้อง สำหรับหมูน้อยนี่อาจจะ เกิดการเสียหายได้เนาะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดการเพิ่นออกไป อ้าว เราจะไล่ไปทีละตัวเนาะครับพี่น้องเนาะ จะ
อย่าแล่นลูก อย่าแล่นเดี๋ยวไป
ให้เขาไปทีละตัวก่อนนะครับลองเบิ่งว่า
สิไล่หมูต้องพา
เขาจะไปง่ายหรือยากเนาะครับเนาะ
อุ้มน้องเอาบนสิไปหายาบ่ไป ก็แต่ก็รอน้องไปเรียนใช้
ให้ออกมาทีละตัวก่อนนะครับ นี่ออกมา แล้วสองตัวนะครับเนาะก็ปล่อยไปนี้ เราก็ล็อกไว้ก่อนนะครับ ลุกไป หลวดอยู่น้ำกกยางหาเบิ่ง ตัวซอยก็คือกระสอบเนาะครับพี่น้อง เพราะว่า กระสอบบางเทื่อเขาก็
มองเห็นหลวดทั้งหมด
ตัวไหลเฮา ปิดไว้
ไปหา ขวด
ปล่อยมันไว้หันตัวนั้น มาเปิดประตู
มาพี่ลูกเขามา พี่เขามาพี่อ่ะอ่ะ
ไป กำลังได้สี่ตัวครับ เหงื่อแตก ไล่มา มันบ่อยากมา เราต้องเอา กรงหมอบใส่ก่อนนะครับกรงหมอบใส่แล้วก็ ค่อยให้เขา ย่างพื้นปูนนะครับเขาจั่งสิมา ตัวหนึ่ง ไล่ออกมาแต่ว่าจักไปไสบ่ทันเห็นอยู่ครับ นี่ ปล่อยไว้จักไปไส สิได้นำหาหมูครับบัดนี้ เอาตัวที่มันง่ายออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวแห้งเราจะเบิดก่อน มัน มันออกมาแบบ เขาจะแล่นอ้อมคอกนะครับแล่นอ้อมไปอ้อมมาแต่ว่า จะบ่ยอมให้ จะบ่ยอมเขาหม้องเราให้ไปนะครับนี่ เขาก็จะแล่นอ้อมไปจั่งซี้อ้อมไปอ้อมมานะครับ แล้วก็มาคอกนี่ก็ อ้อมไปอ้อมมาแต่ว่าบ่บ่ยอมเข้าประตูนะครับ เราก็เลยได้ เอากรง เอากรงหมอบนะครับเนาะมาใส่ แล้วก็หามไปจ่อประตูนะครับให้เขาย่างพื้นปูน นะครับ แล้วจะเอาออกมาทีละตัวนะครับเนาะ เห็นแล้วครับพี่น้อง นอนอยู่ นะครับ นี่นี่นี่ นี่นอนอยู่อยู่ อยู่มุมมุมขอกฟังผุนเนาะครับเนาะ นั่นนะครับ นี่ มุมขอก ตอนนี้เขาก็จะไล่มาเอาออกมาทีละอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ นะครับให้เขามาทีละตัวถ้าถ้าออกมาหลายตัวมันมันเอายากเนาะครับเนาะ เขาออกมา นี่ออกมาตัวหนึ่ง ขนาด แบบนี้เขาก็ยังบ่อยากไปเนาะครับเนาะ ให้กินอาหารค่อนข้างจะอิ่มแล้วเขาก็จะบ่อยากย่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมเอาเขากรงครับ ครับเอามา เปิดออกมันก็ ตัวนี้มันจะง่ายเนี่ยครับมันย่างพื้นปูนเขาก็จะย่างดีดีกว่าย่างพื้นขี้ตมเนาะครับเนาะ ย่างพื้นดิน ตัวเกือบบรอดนะครับ คนเกือบไม่รอด เว้ย เหลืออีกเก้า สิบสี่ตัวครับพี่น้อง นี่ครับ เขาเขามาเองเนาะครับเนาะ นี่ หามโกงหามกระสูมาเอาหัน เพื่อนเขามาก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว น่าจะไล่เพื่อนเหรอเขาเขามาก่อนนะครับ แต่เบิ่งเพื่อน ผมต้องเขาไปล้างของนะครับ
หรือหรือสิเอาลงบ่มันดื้อดื้อบ่
ตัวสุดท้ายครับ ไป ยังสิอวยกลับมาอยู่ ไป สุดท้าย ครับเดี๋ยวเปิดรางอาหารก่อน อาหารหน่อยนึง เจ็ดกว่าเก่า
ไหลมาเกือบตุย
มาบ่แล้ว
อาบน้ำแล้วก็อาหารบ่
อาบน้ำครับ น้ำอาบน้ำ ภารกิจวันนี้ครับ อาบน้ำก่อนนะครับ ได้ละผู้เป็นอย่าง
มันเดี๋ยวเอือกขี้ตมอยู่ ถือแสติล่ะ
เจอพ่อ
ก็บ่แม่นตัวใหญ่ที่สุดเด้อดื้อแฮง ลูกหลอดอยู่สาม สี่
หมูโปก็มี
เสือถีบเข้าไป มีหยังหนักวะ
มันนักไป
หนักข้างหนึ่ง แต่เก่าปัวมันก็ยุบนะ ฉีดน้ำออกนะ ฉีดยาพอ
คือสีบ่หัวหมองเนาะ น่าสิใหญ่ตัวใหญ่เนาะมาสิ ที่ขาขาย
ตัวนั้นแล้วแฮ่งสิยาก
เอาอาบน้ำเนี่ย ไปไป อ๋อ ของไม่กิน ไม่ท่านไม่สวย
บ่มีถ้วย สิหาถ้วยห้างมาอีกใบหนึ่ง
นี่พ่อแล้ว นี่หานี่ไปหมด
เพิ่นหิวติ ได้กินแล้วเก้า พอกันกินอยู่บ่นะ เดี๋ยว
อ๋อครับ นี่หาตัวไงผมนี่ลากตำรวจ
หยุดหยุดหยุด อย่ากัดกัน มาพี่มาพี่นั่นมากัดหมูนั่นเบิ่ง อันนี้อะเนี่ย พี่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 มากินพี่ มาพี่พี่